นี่แขนด้วย
เอาสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับวันนี้ครับ รูแย้นะครับโอ้
ดูโคตรใหญ่
เดี๋ยวอยู่ครับเดี๋ยวผม เอาไปผมไม่ได้เอาไปกินนะครับแต่ผมจะเอา เอาให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ไปปล่อยคืนครับ มันถมรูมัน เนาะจักสีแดบอ อืม อยู่ นี่ครับเราเจอรูออกแล้วนะครับ
ล่าสุดติดเลนละ แล้วมาทุบ
ทุบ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 
มาปิดหุ้มด้วยอ่ะ
บ่ต้องอัดบ่ต้องอัด
เอาละ
บ่ต้อง อู้ขวดแรงอู้ขวดแรงโคตรแรงเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะออกไหมเนี่ย ไม่น่าออกนะ ออกมาปุ๊บกำหัวเลย โอเคครับเมื่อกี้มันวิ่งออกไปแล้ว
ตัวคนใหญ่อ่ะ
วิ่งกลับไปทางนู้นแล้ว ตัวใหญ่จริงครับไป
กูตกใจหมด
เราไม่ได้ไม่ตั้งใจมาเอามาฆ่าครับถ้าได้ก็ปล่อยเหมือนเดิมครับ
สั่นเลยอ่ะ
ขี่ตามทางไหมครับ
เมื่อกี้เห็นตะอูบอ่ะ
น้องชายหาย
ไม่ต้องไม่ต้อง
นะครับลงไป
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่นะครับ
ผมเมื่อกี้วิ่งออกโคตรเร็วเลยครับแบบวิ่งแบบวูบเร็วๆอ่ะตัวใหญ่ด้วยครับ
ตอนนั้นกำลัง ต้องขอ
เจอรูเจอรูรูหนึ่งแล้วครับ
หรือว่า
รูครับ นี่มีรอยอยู่นะครับนี่มีรอยอยู่
เฮ้ยของกูกดกู
เอ้าตบคนละขวดเลยตบคนละขวดเอ้ยเดี๋ยวมีกองเมื่อกี้อย่าเพิ่งตบ ทุบครับ บูแรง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 
เราเราเรา เราไปที่ไทยนะ
นะครับถ่ายเองนะครับ
ผมอยากถ่าย
แรงจัด
เอาต่อไปตาทุบ
นี่ก็ออก
หาแย้นะคะหาแย้ แต่ไม่ได้จับไปกินนะคะ จับให้
ถ่าย
ปล่อย
ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆค่ะ
แล้วก็ไปปล่อยครับ
ไม่รู้จะออกไหมคะ
ไปเลย ไปกดกด stop ไป ท่านผู้ชมเมื่อกี้ครับทุบ ทุบเมื่อกี้ครับออกวิ่งออกไปแล้วไม่ได้ถ่ายครับไม่เป็นไรครับ
อุ้ยอยากที่รถนะปั้นว่ะ
ยังมี รูอีกเยอะครับ
แถมรอยบาทนึง
นะครับไปต่อครับ นี่ครับเจอแล้วครับรูหนึ่งนี่ครับน่าจะมีตัวแน่นอนครับ
เลี้ยวเป็น
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราตบกันครับ
นะครับ นี่นะนี่นะ หมุนไปทุบ
อย่าอย่าไปคุยอย่าไปคุย
นี่นะคะนี่นะคะ เตรียมแล้วนะคะ นี่นะคะคนทุบ
ร้อย
นี่
นี่นะคะได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวเร็ว
ขอให้ได้นะคะเห็นตัวแล้วค่ะเห็นหัว
เอ้ยวิธีตายวิธีตายวิธีตาย
มันจะตายค่ะทุกคนเรากลัวมาก
นี่ตัวใหญ่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะปล่อยมันกลับขึ้นสู่
โอ้ขนลุก
มาถ่ายถ่ายถ่าย
นี่นะคะตัวโตอยู่
นะครับนี่ครับแล้วก็ปล่อยคืนครับแล้วก็ปล่อยคืนมามาถ่าย นะครับปล่อยคืนไปเด้อ
ว้าย แค่นี้นะคะบ๊ายบาย
ท่านผู้ชม ไหนว่ารูยิงนี่ไงครับนี่ครับเจอแล้ว รูหนึ่งครับ นี่ครับ
งูขวดไงเลย
ผมไม่ได้เอานะครับมาทุบแล้วก็ปล่อยคืนครับ
น่าต้องไป
นะครับตอนนี้รูรูเก่านะครับก็จะไม่อยู่แล้วนี่ นะครับเดี๋ยวรูนี้โอ้ยจะรูจักรยานอย่างของมึงนี่ ผิดเปลวไอ้สัตว์
ไปแล้วค่ะทุกอุ้ยตัวใหญ่มากค่ะ
ผิดเปลวครับท่านผู้ชม
อู้แมงติ ตูบครั้งเดียว
มันไปแล้วนะคะเมื่อกี้
ครั้งเดียวไปเลยท่านผู้ชมนะครับเจอรูแย่ครับเนี่ย รูอันนะครับ นี่
ครับ อีกรูหนึ่ง น่าจะตัวไม่ใหญ่มากนะคะ รูไม่ใหญ่
เดี๋ยวมันติออกมา
เออทุบไปทุบไป อย่าบนอย่าบนในน้อง อุ้ย ผิดแปลว
ผิดแปลวนะครับ
แป้วนี่แป้วนี่
นี่ครับไม่ใช่แปลวนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ครับแปลวตรงนี้ครับ โอ้ผิดแปลวนะครับเนี่ย
หรือว่า หรือหรือว่าเนี่ยดูห่อหล่อทั้ง
แมนมันน่าทำรูหลอกนะครับโอ้โห โอ้ <laughs> ตรงนี้ <laughs> รูแย่ครับเนี่ยอันครับมีตัวแน่นอนครับ นะครับ แปลวหลอกนะครับแปลวหลอก รอดูก่อน
เฮ้ยเหมือนเหมือนอย่างเด้งๆขึ้นมาป่ะ
ไหน คือจังบ่เห็นมีล่ะ สรุปรูนี้ไม่เห็นแปลวนะครับ ไม่รู้แปลวอยู่ไหน อยู่ในป่า ครับสรุปคือรูนี้ก็ไม่เห็นแปลวนะครับ เนี่ยไม่เห็นแปลวมัน เดี๋ยวรูรูหนึ่งครับแต่รูเล็กนะครับรูไม่ใหญ่นะครับ
นี่เฮ็ดตด นี่เฮ็ดตด
เถิบเลยบุ้มเถิบ
ครับจะเห็นอะไรไม่รู้
เหม็น
<laughs> เดี๋ยวเราจะทุบกันเลยครับ
เริ่มแรกก็เอาถ้าเห็นรูเราก็จะเอาไป
นี่
เอาขวดไปไว้แล้วก็ ทุบนะคะแล้วก็จะเห็นแปลวมันมันก็จะมีดินทุบขึ้นมานะคะนี่เลยค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะแล้วก็นี่ตรงทุบนะ อุ้ยไปแล้วไปแล้วนะคะตัว
เปลว
ตัวจิ๋วมากเลยค่ะ
เห็นปะเมื่อกี้ขึ้นเปลวไหนปะ เดี๋ยวขึ้นมาได้อะ
มันคือมาจากหูเลย
ขึ้นมาจากมึงเนี่ยล่ะลาเปิดไว้เบ็ตตี้
เฮ้ยเมื่อกี้
นี่นะคะก็จะประมาณนี้เลย
แย่ตัวเล็กนะครับเมื่อกี้
ทางต่อ ดูป่านะก็จะประมาณนี้เลยก็คือขี่อ้อมป่ายางนะคะ แต่ยางมันน่าจะตายหมดแล้วใช่ค่ะ ต้นเอ่อยูคาค่ะ
นี่ไงครับ
แล้วนะคะรูนึงนี่ค่ะเนี่ย อ๋ออันนี้เข้าป่าแล้วนะคะนี่
เข้าป่าล่าสัตว์นี่ครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อุ้ยเกือบ นะครับมีรอยหางด้วยครับแสดงว่ามีตัวนะครับ
หาแปลวค่ะหาแปลว อุ้ยนี่ค่ะนี่ค่ะเอ้ยอันนี้เหรอ อันนี้นะคะเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเราดูเราจะไม่เปิดแปลวมันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรา ออกมาเลย อ้าว เออ แล้วก็จะเอาขวดปิดปากรูมันไว้นะคะนี่ นะคะ รูปทางแปลวบ้างนะคะ
มันออกทางรู
โอ้โห ให้มันออกทางรูมันบ้างนะคะไม่รู้จะออกไหมเพราะว่ามีตัวหนึ่งที่มันออกทางรู ไม่ตัวหนึ่งหรอกค่ะหลายตัวอยู่ นี่นะคะดูเลยให้ไอเด็กกระโปงโลถ้วยนะคะในการทุบ
ยอมแพ้ครับยอมแพ้ครับ
ไม่ออกนะคะแพ้มันแล้วค่ะ
โอเคครับ
สามรูแล้วค่ะที่แพ้มัน
ตอบคลิป
ต่อ นี่นะคะไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ นี่เลยเราก็จะไปกันต่อนี่นะคะเราสองคนไปกันต่อนะคะ
เป็น
อีกรูหนึ่ง ก็เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายก็ขออภัยขอประทานโทษด้วยนะคะ นี่ก็จะเริ่มทุบแล้วเราจะไม่เปิดแปลวนะคะเพราะว่าตัวที่ได้รอบนั้นก็คือไม่ได้เปิดแปลว
ยังว่าเด้งๆอีก ว่านี่
ตรงนั้นไม่ใช่แปลวมันหรอมันไม่เด้งนะ
stop คลิปกัน stop คลิปกัน
ไปตรงคุณ
ครับ
ได้แล้วครับ
อุ้ย กูก็น่ากลัวอยู่เด้อ นี่นะคะ ตัวนอน <laughs> ขนลุกเลยค่ะ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผู้ชายเขาจะเอา ออกมานะคะ
เราไม่ทำแรงนะครับ
แต่หนูเป็นคนที่กลัวค่ะ อุ้ยทุกคน อุ้ย
มันบกัด
คือกระป๋อม
นี่นะครับ ถ่ายไกลๆดู
นี่
นี่นะครับ
นี่นะคะ เออหนูก็
นี่ครับแล้วก็ปล่อยคืนครับไม่เอานะครับ
หนูก็เกรงอยู่นะคะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้ว
เอา
อยู่นะคะมัน ทุกคนดูยาก ค่ะ
นี่ครับรอยหากินของสัตว์อะไรไม่รู้ครับ กระแตบอกไม่รู้ครับอยู่ใต้โคนต้นไม้นะครับ
มานานนะคะทุกคน ได้ขี่แล้วค่ะ นี่นะคะน้องชาย แล้วก็นี่ เขาเรียกว่า คุณปัน
เจอแล้ว
แล้วก็นี่คุณบูมแล้วก็ นี่เราครับ
เจอครับ นี่ครับรูมัน
แมว
นี่ครับ
ที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าเราต้องเดินมันขึ้นยากมากเดี๋ยวเราจะวิ่งก่อนเลย
บุ้มไทยต่างแน่นอน อะไรเจ็ดเจ็ดไทยเลยเดี๋ยว
ลำบากนะคะ นี่เลย ชมวิวบรรยากาศทุ่งนาเรามาอีกที่หนึ่ง
อย่าไทยตั้งใช่ไหม
ครึ้ม
บนลินใส่แล้ว
ฝนลินค่ะ ตอนนี้เราต้องรีบกลับไปที่
บ้าน
บ้านก่อน ค่อยกลับมาอีกรอบ